เนี่ยเป็นมะเขือของคุณปุ้ย
ของผมมันไม่เหี่ยวเวลาแดดเนี่ยขนาด
ถ่ายรูปเป็นหลัก
ไม่พี่
เที่ยงๆแล้วเนี่ย
ฐานก่อน
โทรพี่โทรหาเฮียก็ได้แล้วเดี๋ยวหนูขี่ไปเอาได้ไหม
ได้ครับผมได้ครับไปไปด้วยกันเลยไหมเดี๋ยวจะคุยให้เลยไง
เออคุยลองคุยกับเฮีย
คุยเลยจะได้อย่าง
ไปพร้อมกันเลย โอ้มะเขือสวยมากเลย
แล้วแกไปยืนยันกับแกด้วยว่ามันดกแล้วอะไรก็แกก็อยากจะรู้ด้วย
ดกแล้วเนี่ยขั้วสวยแล้ว เออตอนแรกจากมะเขือที่งามจริงที่ว่ามีแต่ใบมีดอกแต่ไม่ติดลูกตอนนี้ติดลูกแล้วแล้วดกแล้วครับผมนะท่านผู้ชมครับ
เออ บ่ายโมงเวลานี้
สวยมากครับมะเขือที่นี่ตรงนี้ประมาณสามงาน
เออก็โทรบอกว่าเดี๋ยว
นะครับดกแล้วครับผม
เอายาอะไร
นะครับ ลูกเต็มเลยครับ
เชื่อไว้ก่อนอะไร
โอ้เป็นแต่ลูกใช่ไหมเลยเนี่ย
ไม่เฮียก็ไปคุยกับเขาว่า
เออไปคุยได้ไปคุยได้แล้วลูกสวยด้วยท่านผู้ชมครับ
ไร่ ไร่จะให้ลูกไร่มาไปชุด
ลูกสวยมากครับ ดกจริง ๆครับนะฮะมะเขือฮะตอนแรกไม่มีลูกเลยนะครับ
แล้วทีเนี้ย เดี๋ยวเขา เขาก็รู้จักมึงนี่
นะครับ ผม
เออ
นะครับขั้วสวยลูกสวย
แต่ว่าเรามันไม่ค่อยคุ้นกับเขามากไง
นะครับ ผม
ก็ไปซื้อพันธุ์ข้าวซื้อยา
จ้า
ครับ
ก็ก็โผล่ไป
ร้านเขา
ครับ
แต่เราไม่เคยเชื่อ
ถ่ายไว้ให้ดูครับผม
เราก็ไม่กล้าไง
ครับ โอ้โห
คือให้เฮียไปคุยกับเขาไว้แล้วก็เอารถเครื่องตามไป
ดกยังดกเลย ครับ ลูกสวยครับนะมะเขือดกแล้วเนี่ย
ตอนนั้นมาดู
<laughs> ลูกสวยด้วย
เรา
ครับ
เผื่อที่ผมเห็นนี่เขาบอกว่าไปซื้อยานะบอกผมบอกกับเฮียแล้วหวานหวานเฮียก็ยังไม่เชื่อ
คุณปุ้ย ขอขอขอราคาพิเศษเขาหน่อยเพราะมะเขือเราสวย
ไม่ได้อะ
ฮะ
ได้เขาตีให้แค่ไหนก็แค่นั้น
แต่
เย็บเย็บเขาหน่อย
เขาไม่ให้อะดิ
เย็บเขาหน่อย
จะได้เขาก็จะได้พูดแต่บอกว่ามะเขือยายปุ้ยสวยเนาะ
นะครับ เออมะเขือสวย
เออ
เขาก็จะว่าอย่างนั้น
ก็จะขึ้นฮะบอกมะเขือสวยขอขึ้นราคาหน่อยดิ
เขาไม่ขึ้นให้อะเจ๊ไม่ขึ้นให้เราหรอกเขาไม่เขาไม่ขึ้นให้เรา
มันเนี่ยเขาขึ้นห้างแน่นอนเลยเนี่ยคุณปุ้ย ขึ้นห้างแน่นอน
แต่ว่า
เขียวนี่
นะครับ
เราว่าเขาจะขึ้นไม่ขึ้นขอให้เราดกมันก็
<laughs>
ให้ดกอย่างเดียว
โอเคครับผม
อ่า
ครับ
นั่นแหละ